สวัสดีค่ะ ตัวดิฉันกับนางยุพินกุจีค่ะ ซึ่งเป็นประจำฐานผลิตภัณฑ์จากเศษผ้าวัสดุเหลือใช้ที่ไปที่มาแต่กีตกรชุมชนเฮายังบ่เป็นชุมชนบริหารจัดการขยะ พอดีก็เลยมีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มนางรำได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ก็คือ พอดีกับชุมชนเป็นชุมชนบริหารจัดการขยะว่าเศษผ้าเฮาได้หลายเนี่ยเฮาเป็นจังไดดี เศษผ้าได้มาจากไสเศษผ้าเนี่ยได้มาจากเศษผ้าถุง แต่จิตรกรบ่รู้หรอกค่ะ ว่า ขยะมีกี่ประเภทฮู้แต่หาสองแต่ว่าซุมื้อนี้ฮู้เบิดฮู้ สาม อาร์ สาม อาร์ ก็คือลดกันใส่ใส่ซ้ำนำกลับมาใส่ใหม่คันภาษาอังกฤษเขาก็สิเรียกว่า reduce reuse recycle อ่าพอแต่เฮ็ดมาแล้วมีผลแบบใดคือเฮ็ด หนึ่งก็คือแบบว่าขยะในทุกครัวเรือนขยะในชุมชนเขาเนี่ยลดลงหลาย แล้วก็รายได้เขาก็เข้าชุมชน สิ่งที่มันทิ้งแตะกอนตะกี้ตะกอนน่ะมีแต่ทิ้งแต่ทิ้งมีแต่มีแต่เทศบาลมาเอาไปกำจัดบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอันใดได้ พอดีก็เลยมาออกแบบออกหัวคิดกันว่า ชุมชนเป็นชุมชนบริหารจัดการขยะ เอาเย็บไปให้ร้านค้าดีบ่ ก็ส่วนมากก็สิได้เฮ็ดให้ที่ ศึกษาดูงานแหน่มากระเป๋านี่เศษผ้านี่บ่ได้ทิ้งจักอย่างจักแนวเลยค่ะจังจังกระเป๋าจังซี่ก็ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยเฮาบ่ได้ทิ้งเลยเฮาต้องเฮ็ดตามความเหมาะสมของผ้าคันชิ้นใหญ่ เฮาได้ทิ้งบ่ทิ้งได้เฮาเฮ็ดเป็นดัดแปลงเป็นกางเกงคันชิ้นน้อย เฮาก็เป็นถุงรุ่นช้อปปิ้งแบบนี้คันผ้าเศษผ้าต่อกันเฮาก็มาดัดแปลงเป็นกระเป๋ากระเป๋าข้างนอกข้างหยัง ข้างในก็มีซับในบ่ได้ทิ้งบ่ได้ทิ้งจักอย่างค่ะ เดี๋ยวจังเศษริมโพงริมหยังที่มันเป็นเศษมุนๆน่ะ แต่เฮาคิดว่าเป็นขยะนี่มีแต่เอาทิ้งเอาทิ้งมันมีประโยชน์เศษหยังก็บ่หล่อนแต่ว่าหมู่แม่บ่มีที่ทิ้งเอามายัดเบาะรองนั่งให้คนแก่ให้ผู้ชราผู้ที่อยู่อยู่บ้านผู้ได้โอกาส คนป่วยที่เป็นเบาหวานอิหยังสิผู้เฒ่าที่ว่าไปไสมาบ่ได้ก็คือเอาไปให้เพิ่นเดี๋ยวนี้นี่จังหมวกจังซี่ค่ะ เป็นเศษผ้าได้ค่ะก็ ใส่ไปช้อปปิ้งครับหยังก็ได้ ที่จะเป็นมูลค่าทั้งนั้นเฮาเฮ็ดแล้วก็คือ มันดีชุมชนของเฮาก็สะอาด ขยะเฮาก็ลดลงในทุกครัวเรือนเฮาก็ทุกลดลงทุกอย่างรายได้เฮาก็เข้าเข้าชุมชนคือเฮาเฮ็ดนี่คือ ลดรายจ่ายเพิ่มราย ให้ชุมชนของเฮาเดี๋ยวนี้ต่อยอดเป็นเสื้อค่ะ กระเป๋านี่ก็ก็เฮ็ดเป็นชิ้นส่วนหนึ่งว่าที่มันน้อยเราก็เฮ็ดเป็นกระเป๋าถ้ามันใหญ่เดี๋ยวนี้ดัดเดี๋ยวนี้แปรรูป เป็นเสื้อออเดอร์เสื้อนี่เอ่อสิหลายเฮ็ดบ่ทันพุ่นล่ะค่ะ แล้วกระป๋องที่ก็ เศษผ้าค่ะอันนี้ก็ราคาเนี่ยก็อันนี้ก็ขายดีค่ะ จังจังบ้านเฮาเป็นชุมชนบริหารจัดการขยะนี่ ถุง ฮะ จังถุงพลาสติกจังซี่ก็เอามายัดที่เฮาบ่ได้ถิ่มแต่อย่างจากแนวเอามาสับมุนๆๆๆ เฮาเฮ็ดแล้วมันดีแบบใดก็คือชุมชนของเฮามันสะอาดก็คือเฮ็ดอย่างหนึ่งก็คือรายได้ของเขาชุมชนเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้ชุมชนของเฮามีรายได้มีแนวใดก็คือ คือมันได้ขายเพราะว่าที่ว่าผลิตภัณฑ์ของเฮานี่มันสิมีกลุ่มของนางรำนี่แต่เป็นจากนี่หกเจ็ดตัวที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็กระจายไปเฮ็ดอยู่บ้านไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นแต่ว่ายามเวลาออเดอร์เขาหลายก็คือเฮ็ดนำกันเป็นผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ตัดสิได้ตัดผ้าให้ยามมื้อเว้นก็มีการกิจกรรมก็กินข้าวกินน้ำร่วมกันเสวนากันเว้านัวหัวม่วนจังผู้เฒ่าเพิ่นมาอยู่จั่งซี้ก็ให้เพิ่นมากินข้าวเที่ยงเขาหยังนำเฮาก็เฮ็ดสุขภาพจิตสุขภาพใจเพิ่นดีบ่อยากให้เป็นโรคซึมเศร้าอยู่คนเดียวส่วนมากก็พ่อแม่ก็อยู่บ้านลูกเต้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดเนาะแต่มาอยู่กับหมู่แม่นี่ก็คือหมู่แม่นี่รับ บ่แม่นว่าเยาวชนบ่แม่นคนเฒ่าคนแก่ผู้ได้โอกาสอีหยังทุกอย่างนี่คือสอนให้เบิดทุกอย่างทุกแนวกลุ่มของหมู่แม่นี่ เฮ็ดนี่ไม่ได้เฮ็ดมาจากขยะเจ้าตลอดหลอดทั้งดูกาแฟนี่ก็เอามาล้างตากแดด ซักเอามาหนีบน้อยๆเอามาสับคือเราบ่ได้ถิ่มก็มายัดหม้อจังซี่ก็เป็นของชำร่วยได้เฮานั่นมันก็นิ่มมันสิบ่บ่อ่อนบ่หยังคือบักมุนบักหยังเฮาจังซี่แหมค่ะ อันนี้ก็ถุงพลาสติกแต่ว่าพวกซุ้มเป็นแบบกระถางซุปน้ำปูนซุ้มเป็นแบบลอตเตอรี่อิหยังจังซี่ก็ก็มีอยู่ค่ะเพราะว่าสิได้เฮ็ดยามเวลา มีงานศพงานหยังก็ไปโปรยทานเป็นของชุมชนของเรานี่ล่ะเพื่อว่า ยามเวลามีงานศพงานหยังจังซี่ก็ เพิ่นก็เจ้าก็มาอุดหนุนไป ไปของชุมชนเราเนี่ยเฮ็ดได้ เฮ็ดแล้วชุมชนของเราได้รางวัลเนี่ยก็ยังเราได้รางวัลเนี่ยก็เป็นเครื่องประกอบอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นขวัญกำลังใจเราอย่างหนึ่งเฮ็ดแล้วมันดีเพราะว่าเราเฮ็ดต่อไปเนี่ยเราสิเพื่อลูกเพื่อหลานเราให้สืบทอดประเพณีเราล่ะเฮ็ดให้เรามีลูกหลานเราจังเยาวชนรุ่นหลังเกิดมาให้มีจิตสำนึกเห็นพ่อแม่เฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดนำบ่แม่นว่าเราได้รางวัลแล้วเราสิหยุดอยู่ส่ำนี้มันบ่แม่นเพราะว่าเราเฮ็ดไปให้มันยั่งยืนต่อยอดมีอะไรก็เฮ็ดคือเก่าแม่นว่าได้รางวัลแล้วเซาเลยบ่เฮ็ดบ่กวาดบ่ทำบ่แม่นถึงถึงเราบ่มีกิจกรรมทางชุมชนก็ขอให้ครัวเรือนเรานี่ รักษาครัวเรือนไผครัวเรือนมัน ขยะนี่ ครัวเรือนเป็นคนสร้างขยะเด้บ่แม่นผู้อื่นสร้างบ่แม่นเทศบาลสร้าง ครัวเรือนเนี่ยถ้าเฮาบ่กิน ก็คือบ่มีขยะ เฮากินมื้อใดขยะก็ต้องเกิดที่แม้เมื่อเมื่อมันเกิดแล้วเฮาก็ต้อง กำจัดช่วยกันแต่เฮาบ่กำจัดก็คือว่าสิล้นโลกแน่ล่ะค่ะตัวดิฉันก็นำเสนอแค่นี้ล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ก็เป็นคุณพ่อของ อาจารย์เจผู้ที่มาริเริ่มการสร้างวัดป่าผายิ้ม ท้าวความ เป็นมาคือ ก่อนสิจัดตั้งวัดนี้ก็มาในนิมิตของอาจารย์ อัน ความคิดของเพิ่น ก็คิดว่าอยากเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อัน มาหามีคนนั่น ผ่านไปผ่านมา ของอำเภอบ้านแฮดของเฮาเนี่ยนะครับ ก็ จัดสร้างจัดตั้งวัดขึ้นมาได้ประมาณสิบเอ็ดปี ก็ ด้วยความศรัทธาความเคารพความเลื่อมใสของ อัน คณะศิษย์ ของอาจารย์เจเนี่ยล่ะ ซอยกัน รวมแรงรวมศรัทธา จัดตั้งสร้างขึ้นเริ่มแรกก็คือ ปลูก อันอันนี้เขาเอิ้น วิหาร วิหารขึ้นก่อนหมู่ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็ จัด ตั้งไอ้ก่อสร้างกุฏิของหลวงพ่อขึ้น พอมาเรื่อยๆก็ปีละ ปีละอย่าง ก็ตั้งโรงปฏิบัติธรรมขึ้น แล้วก็ จุดหัวใจสำคัญของ อาจารย์เจคือเรา อยากจะสร้างอันองค์พระเจดีย์ มหา เจดีย์ทองคำองค์ภูริสัตโตขึ้นเพื่อที่ที่ได้ให้ อันสาธุชนได้กราบไหว้เมื่อแวะไปเวียนมา <coughs> บุญประจำปีงานประจำปี อาจารย์สิ จัดขึ้นปีละสองเทื่อ คือ บุญกฐินหนึ่ง บุญกฐิน กฐินแรกของปีนี้ละอาจารย์จะ พา ลูกศิษย์มาบวชชีพราหมณ์สามมือ แล้วก็ทอดกฐิน ปีนี้ อาจารย์ หลังจากทอดกฐิน ของวัดป่าพระยิมแล้วอาจารย์ กสิ มีการอุ้มพระ ไปถวาย อยู่หน้า โรงพยาบาลสิรินธร เพื่อที่จะให้ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยไปขอพร จาก องค์ พระปางเปิดโลก แล้วก็ งานประจำปีสุดๆของอาจารย์ตั้งปณิธานไว้ว่าปีละเทื่อต้องมีการ แจกข้าวให้คน ผู้บ่มีอันจะกิน ของ ไอ้หลังสงกรานต์บ้านเฮาก็ประมาณปลายเดือนเมษา เริ่มจัดตั้งขึ้นกับเมื่อปีที่แล้ว เป็นปีแรก แล้วก็ที่ มีต่อต่อไป ทุกปีนะครับอันนี้คือ ประวัติคร่าวๆของอาจารย์